เรากะกาว่าสิปรับปรุงรีโนเวทใหม่ครับ ทำเป็นที่พัก ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาอยู่นี่นะ เมื่อนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมหมู่เอ่อ ที่เป็นทนายความอยู่แถวพระประแดงครับ พอดีหมู่มา มาซื้อสวนแถวนี้ ก็เลยให้ผม มาซอยปลูกผักปลูกหญ้าครับ มาเยี่ยมชมครับ บ้านในสวนครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายทำบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ครับก็นี่ก็เป็นพื้นที่บริเวณหน้าบ้านครับ หน้าบ้าน ก็ขุดบ่อเลี้ยงปลาครับ บ่อก็เพิ่งขุดครับนี่ ขุดบ่อเลี้ยงปลา มีต้นมะพร้าว แล้วก็บ้านหลังเก่ามีอยู่ครับ บ้านหลังเก่า โอ้ปลาหลายครับท่านนี้ เพราะว่าพื้นที่แถวนี้มันติดไอ ติดติดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เขตนี้อยู่เขตเอ่อสุขสวัสดิ์สามสิบ สุขสวัสดิ์ห้าสิบสาม ครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิพาเพื่อนๆลงไป ครับ นี่ ก็นี่ครับ กำลังปลูกผักปลูกหยังไว้กิน ต้น มะยม อันนี้บ่อปลาครับ บ่อปลาขุดเองนะครับจ้างคนขุด จ้างคนขุด ข้างบ่อก็กำลังปลูกพืชอ่าคุ้มดินด้วยครับ ปลูกเอ่อ อันนี้สงสัยเป็นเครือยะนางครับ เครือยะนางแล้วก็พวกไอ้พืชคุ้มดิน โอ้นี่ครับปลากำลัง เดี๋ยวกะว่าสิเอาปลามาปล่อยครับ ครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านหลังเก่ากะกาว่าสิปรับปรุงรีโนเวทใหม่ครับ ทำเป็นที่พัก สำหรับเพื่อนๆใครอยากจะมาก็ จองจอง จองคิวได้เลยนะครับ มาจัดเป็นปาร์ตี้ ครอบครัวหรือพาเพื่อนพา เป็นมามาจัดเป็นหมู่คณะได้เลยใช่ไหมเฮีย
ได้ครับ
โอ้สุดยอด ก็ติดต่อ
มาก็มาคนเดียวก็ตัวใครตัวมัน
<laughs> มาถ้ามาคนเดียวนี่ มีสิทธิ์ขนหัวลุก มีสิทธิ์ขนหัวลุกใช่ไหม <laughs> ก็ก็เกิดจะถ้าเกิดว่าใครๆอยากจะมาในแนวแบบสวนนะครับ
แต่ต้องมาเป็นหมู่คณะพอได้
ก็ติดต่อ ผมมาได้ เดี๋ยวผมก็จะ inbox โทรหาเจ้าของที่เขาทนายป้อมครับ เขาคิด ราคาเบาๆ นี่ครับบรรยากาศภายใน ภายในก็ประมาณนี้ครับเป็นบ้านสไตล์ เอ่อ สไตล์บ้านไม้สมัยโบราณครับ สมัยเก่าๆอายุประมาณหลังนี้คาดว่าจะอายุประมาณสี่สิบปีได้แล้วครับ
เจ็ดร้อยปี
สี่สิบห้าสิบปีฮะจะร้อยยัง โอ้เก่าแก่นะนี่ เนี่ย ศาลพระภูมิเจ้าที่ เนื้อที่กี่ไร่เนื้อที่กี่วา
ฮะ
ร้อยวา
เนื้อที่สามงานสามร้อยวา
โอ้ เสียป้อมนี่เศรษฐีที่ดินนะนี่ ถ้าถนนเข้ามาเดี๋ยวถนนเข้ามานี่
ถนนอยู่
อืม
ใกล้ออกตัว
และไอ้ตรงนู้นก็คือที่ของคนอื่นเขา แต่มันยังเป็นป่าเนาะ ป่าอย่างเงี้ยดี
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นปลูกป่า
ใช่อย่างเงี้ยดี จะได้มีบรรยากาศ ดีๆหน่อย ก็ ลองฝากร้านดูนาย
ฮะนู่นไปอยู่อยู่ข้างบนก่อนดิ
ฝากร้านดูว่า
ขึ้นข้างบนเองเป้า
ครับไปเดี๋ยวผมจะพา ขึ้นดูข้างบน นี่ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านครับก็เอาเสื่อมาปูทำกิจกรรมทำอาหารได้
ข้างในมีสาม
มีพัดลม
ข้างในมีสามห้องนอน
ข้างในก็มี หนึ่งห้องนอน
สามห้องนอน
หนึ่งสอง
ข้างในอีก
หนึ่งสองสามห้องนอนย่อยอีกทีครับ
สวนสาวไม่มี
อืม ครับ ก็เดี๋ยวเขาจะรีโนเวททาสงทาสีใหม่ โอ้ สุดยอดครับ อืม
นี่
เยี่ยมเยี่ยมป๋าเยี่ยม
ถ่ายถ่ายตรงนี้ออกไป
อืม
เสา ถ่ายจากระเบียงไป
นี่นะ
บนตัวบ้านต้องออกไปเสานะ
อืม
เจาะนี่ว่าเจาะเพื่อเอาหินปูนทรายตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศบริเวณ ข้างๆก็เป็นเน้นเน้นเน้นสวนนะครับก็เอาสวนไว้เพื่อความร่มรื่นร่มรื่นครับร่มรื่น
คือสวนเราจะไม่พัฒนาเราจะปล่อยให้เป็นสวนให้เหมือนเดิมเป็นป่าเหมือนเดิม
เออ คือบริเวณนี้เราจะไม่พัฒนาเราก็จะปล่อยให้เป็นสวนเป็นป่าไปเลยครับเป็นเป็นแหล่งนิเวศสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแบบสไตล์แบบธรรมชาติร่มรื่นครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของเรา
ก็
เอาเอา
ก็
มโนไปก่อน
เรียนเชิญครับ
คือวิถีชุมชนนะเนี่ย
ไม่ไกลจากกรุงเทพ ติดกรุงเทพแล้วครับตรงนี้
ปริมณฑลเลย
นะพระประแดงมันติดกรุงเทพหรือเปล่าล่ะ
อืม
ปริมณฑลปริมณฑลใกล้เข้าเมืองสะพาน
ใช้เวลาวิ่งมาประมาณ สิบห้านาทีถึง
จากจากพระรามสามเลย
จากสะพานภูมิพล ใช่
จากพระรามสามสิบนาที
อืมนี่ครับทีมงาน ทีมงานสามัคคีเก่าแก่ดั้งเดิม กะว่าไม่ต้องตายจากกันเลยครับบอกว่าอย่างนี้
พบกันมาตั้งแต่อายุยี่สิบ
แต่ว่าจะจากกันก็จากกันตอนตายอะ
เออ เออ จากกันก็ตาย